สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ภูมิใจนำเสนอ Young Smart Farmer ผู้ที่ไม่ใช่แค่การทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จ แต่คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้ความรู้ เทคโนโลยี และหัวใจ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ครอบครัว และชุมชน นั่นก็คือ นายประพล สุทธิประภา
สวัสดีครับ ชื่อประพลสุทธิประภานะครับ เป็น Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นครับ ปัจจุบันดำเนินกิจกรรมในแปลงเกษตรของตัวเองนะครับ พื้นที่ หก ไร่ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ มีทั้งเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาในบ่อนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ แปรรูปกล้วย แล้วก็ทำปลูกผลไม้ครับสำหรับพื้นที่ของเราเองนะครับ เราจะเน้นเรื่องของ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ใช้เป็นปุ๋ยชีวพันธุ์นะครับ สารชีวพันธุ์ในการดูแลรักษาพืชนะครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับ จึงเป็นพื้นที่ปลอดสารเคมีนะครับ แล้วก็เน้นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ในแปลง ครับสำหรับจุดมุมนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ให้อาหารปลานะครับในบ่อ ซึ่งจะเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่มาดูงานนะครับ เข้ามาในพื้นที่มาศึกษาดูงาน แล้วก็จะเป็นจุดที่ผ่อนคลายนะครับ จะเน้นให้อาหารสัตว์อาหารปลาในพื้นที่ครับ ครับและสภาพปัญหาที่มาพบในจุดเริ่มต้นนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับหกไร่แต่ก่อนพื้นที่ส่วนนี้ส่วนใหญ่จะทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ ไม่มีการผสมผสานแล้วก็ไม่มีการต่อยอดครับ ผลิตเสร็จแล้วก็ส่งโรงงานนะครับ ส่งให้กับพ่อค้า ผมจึงกลับมาหันมาทำเกษตรที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของตัวเองได้ โดยตัวเองเป็นคนผลิต แล้วก็ควบคุมคุณภาพ แล้วก็แปรรูปไปจนถึงมือผู้บริโภคนะครับ จากสภาพปัญหา ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หลายๆหน่วยงานนะครับ เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุน มีหลายๆกลุ่มเข้ามาดูงานในที่นี่นะครับ เพื่อจะไปต่อยอดในพื้นที่ของตัวเองนะครับ จาก สังคมชุมชนที่ไม่เคยแปรรูปก็หันกลับมาทำสินค้าที่แปรรูปเพิ่มมากขึ้นในชุมชน และสำหรับปัญหาและแรงบันดาลใจที่ผมมาทำเกษตรตรงนี้นะครับ จากพื้นที่หกไร่นะครับ เริ่มต้นจากการปลูกกล้วยนะครับ ขุดบ่อ นะครับ เลี้ยงปลานะครับทำให้มีพื้นที่ที่เป็นเขียวอุดมสมบูรณ์ เน้นเรื่องการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองไม่ใช้สารเคมีในพื้นที่นะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัว กล้วย มีหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาให้ความสนใจให้ความรู้นะครับ หลังจากที่ไปอบรม Young Smart Farmer กับสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ก็ได้องค์ความรู้เข้ามาเพิ่มเติมว่าเราจะดูแลยังไงจากที่ไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนนะครับ จากจุดนั้นถึงจุดนี้นะครับ จนถึงความสำเร็จในวันนี้ มีหลายหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนนะครับ เกษตรนะครับ อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ พัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เข้าเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่เล็กๆหกไร่แห่งนี้ครับ และจากการก้าวเข้ามาเป็น Young Smart Farmer ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็ได้รวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่นะครับ จดเป็นวิสาหกิจ ชุมชนนะครับ จำนวนสมาชิกทั้งสิ้น เจ็ด คนนะครับ เพื่อรวมกลุ่มกันแปรรูปผลิตภัณฑ์กล้วย นะครับ และในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ก็ขยับขึ้นมานะครับ เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่หลังจากที่เกษตรกรในพื้นที่เห็นถึงคุณประโยชน์นะครับ ในการรวมกลุ่ม และเห็นถึงการสร้างรายได้ช่องทางการจำหน่ายสินค้านะครับ ก็รวมกลุ่มเป็นเกษตร กล้วยแปลงใหญ่นะครับ ของอำเภอเวียงเก่า และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เองครับ จากเกษตรกรเล็กๆนะครับ ก็เป็นเกษตรกรของ ศูนย์สปกของอำเภอเวียงเก่านะครับ ยกระดับจาก วิสาหกิจชุมชนนะครับ จากกลุ่มที่เป็นเครือข่ายครับ จากสปกเครือข่ายก็เป็นสปกหลัก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และในโอกาสก้าวต่อไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ได้รับการส่งเสริมจากอุตสาหกรรม จังหวัดขอนแก่นนะครับ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ในโครงการบ่มเพาะ นักธุรกิจคู่ชุมชนนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปนำเสนอพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวไซเดอร์กล้วยนะครับ ที่กลุ่มกำลังทำอยู่นะครับ ให้สามารถเติบโตแล้วก็มีช่องทางที่เป็นคุณภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์ตัวฉลากนะครับ แล้วก็ตัว มาตรฐานสินค้าคืออย.นะครับ ซึ่งทาง สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้
กว่าจะเป็นกล้วยไซเดอร์ เครื่องดื่มไซเดอร์กล้วย ซึ่งผลิตในนามวิสาหกิจชุมชนชาวเวียง โดยมีคุณประพลเป็นผู้ขับเคลื่อนในฐานะประธานกลุ่ม โดยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนหลักจากอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และมีอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นผู้ทดลองผลิตสินค้าให้ โดยคุณประพลมีเป้าหมายหลักว่าจะผลักดันไซเดอร์กล้วยให้เติบโตในระยะเวลา ห้า ปี ทั้งในด้านการผลิตและด้านการตลาด บานาน่าไซเดอร์ เครื่องดื่มไซเดอร์กล้วย ภายใต้แบรนด์ คำโต คุณประพลกล่าวกับพวกเราว่า ในวันที่กล้วยจากสวนของพวกเขาขายไม่ทัน ล้นตลาด ราคาผลผลิตตกต่ำ ซึ่งเขาและสมาชิกกำลังปลูกกล้วย แต่ยังไม่มีวิธีใช้ให้คุ้มค่า ก็เกิดคำถามในใจคือ กล้วยเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากกว่านี้ได้ไหม คุณประพลจึงมองเห็นว่า กล้วยสุก มีน้ำตาล มีเอนไซม์ และนี่แหละคือโอกาสที่ไม่ใช่ของเสีย จึงเริ่มศึกษาการหมักธรรมชาติ ทดลองผสมน้ำตาล และแน่นอนว่าการลองไม่ใช่การสำเร็จในทันที และมีความโชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานในนามบ่มเพาะนักธุรกิจคู่ชุมชน กับอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วยปรับสูตร จนได้ไซเดอร์กล้วยที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด มากกว่าเครื่องดื่ม คือความภูมิใจ ไซเดอร์กล้วยไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่นี่คือการบอกว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ก็สามารถสร้างนวัตกรรมได้ ทุกขวดที่ขายไปคือความภูมิใจของพวกเราชาววิสาหกิจชุมชนชาวเวียง
และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็ได้มีการพัฒนาร่วมกับ จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นในการพัฒนาตัว ไซเดอร์นะครับ บานาน่าไซเดอร์เพื่อรับการรับรองมาตรฐาน อย.นะครับ ให้มีการตลาดที่มากขึ้น สามารถจำหน่ายได้หลากหลายช่องทางมากขึ้นนะครับ ครับ จากการเริ่มต้นในการทำเกษตรนะครับ ในปี หกสาม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้รับมอบโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์จากพลังงานจังหวัดขอนแก่นครับ เข้ามาสนับสนุนชุมชนครับ ทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นกล้วยตากนะครับ เพื่อวางจำหน่ายเพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์สินค้า ของกลุ่มนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มีการพัฒนาตัว จากอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ พัฒนาตัว Banana Cider นะครับ ภายใต้แบรนด์คำโตนะครับ ครับ และในเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปลายปีนี้นะครับ เราก็มีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็ ขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของตัว Banana Cider นะครับ ขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อย.ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นและไซปาร์คนะครับ ครับ และเมื่อถ้าเราได้ รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อย.จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ Banana Cider ของกลุ่มเรานะครับ ที่จะก้าวต่อไป ในห้าง Modern Trade เพื่อพัฒนาช่องทางการจำหน่ายที่มากขึ้น สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้น การเป็น Young Smart Farmer ไม่ใช่แค่การทำเกษตรให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แต่คือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ครอบครัว และชุมชน ขอบคุณมากครับ